บทที่แปดร้อยเก้าสิบเก้า อดทนไว้ฉันอยู่ข้างล่างได้ ถังซานพูดด้วยรอยยิ้มแล้วจูบเหมยกงจืออีกครั้งโดยใช้ประโยชน์จากมือที่ยกขึ้นของฝ่ายหลังที่ยังคงอยู่ในอากาศ ร่างก็สลายไปอีกครั้ง เหมยกงจือหน้าแดงและตบฝ่ามือขึ้นไปในอากาศ เมื่อนึกถึงรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในตอนนี้ เขาก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที เมื่อกี้เขาพูดอะไรอะไรต่อไปจิตใจของเหมยกงจือสับสนไปหมดในเวลานี้ เธอยังเป็นแค่เด็กสาวที่อายุต่ำกว่ายี่สิบอยู่ดี ผ่านไปนานใบหน้าที่แดงก่ำก็สงบลงและเหมยกงจือก็มองไปยังที่ที่ถังซานปรากฏตัวและหายตัวไปก่อนที่จะพึมพำ ในอนาคตข้าจะเป็นนักเลงหัวไม้ ข้าจะตัดมันให้เจ้าเอง ไอไอ ผู้อาวุโสคนแรกที่อยู่นอกห้องล่าถอยของถังซานได้ยินเสียงไอและรีบดันเข้าไปในห้องด้วยท่าทางที่น่ากลัวบนใบหน้าของเขาณจุดเชื่อมต่อนี้จินเหมียวหลินจะต้องไม่มีอุบัติเหตุใดๆ ท่านผู้เฒ่าเป็นอะไรไป ไม่เป็นไรความแข็งแกร่งของชูซูแข็งแกร่งเกินไปเขาแค่ผสมออร่าในร่างกายของเขาถังซานตอบใบหน้าของเขาซีดและเขาไม่รู้ว่ามันเป็นการแสดงออกที่มีความสุขหรือเจ็บปวด ไม่ใช่เพราะปัญหาทางกายภาพของเขา ความสามารถในการผนึกของจริงๆนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด และสายเลือดของจักรพรรดิคิงคองไม่ได้สร้างอิทธิพลใดๆต่อเขาเลย แต่มันแตกต่างออกไปสำหรับเหมยกงจือซึ่งในตอนแรกได้หลอมรวมดาบเทพอสูรสำเร็จแล้วเหมยกงจืออาศัยความเชื่อมโยงระหว่างจิตสำนึกของคนสองคนโดยอาศัยความเชื่อมโยงระหว่างเหมยกงจือเพิ่งรวบรวมร่องรอยของพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาเพื่อโจมตีส่วนใดส่วนหนึ่ง คิดไม่ถึงว่านอกจากจะโดนเหมยกงจือเกือบถูกฆ่าในเทือกเขาเคอรี่เป็นครั้งแรกแล้ว บัดนี้เขาได้ยืนยันความสัมพันธ์แล้วก็ยังเป็นหยินความเจ็บปวดจากการโดนพลังศักดิ์สิทธิ์ในฝ่ายชาย สามารถจินตนาการได้ แต่ถังซานก็ยินดียิ่งกว่าเดิมเหมยกงจือสามารถควบคุมพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาผ่านการเชื่อมต่อระหว่างพวกเขาทั้งสอง แม้ว่าจะมีเพียงร่องรอยของมัน มันก็เพียงพอแล้วที่จะคืนให้ถังซานสถานะเฉพาะของเหมยกงจือและดาบอาชูราเข้าใกล้ความคาดหวังของเขามากขึ้น เสี่ยวอู่ในชีวิตนี้เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอย่างแน่นอน ถังซานกล่าวในใจอย่างเงียบๆระงับความเจ็บปวดของเขาโบกมือให้ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่จากไป และยังคงพึ่งพาร่างของบรรพบุรุษต้นไม้ต่อไป การ ยิ่งเขาฝึกฝนข้างต้นบรรพบุรุษมากเท่าไรถังซานก็ยิ่งถอนหายใจที่ระดับสูงของชีวิตของดาวฟ้าหลันเขาเริ่มที่จะให้กำเนิดมันในจิตใจของเขา ถ้าเป็นไปได้ ลองดูว่าเขาสามารถเอาเมล็ดของต้นบลูโกได้หรือไม่ และช่วยเขาโลกเดิมของเขาได้เสร็จสิ้นอีกวิวัฒนาการหนึ่ง จากความทรงจำของเขาต้นไม้ทองคำของดาวโต้หลัวนั้นไม่สูงเท่ากับดาวฟ้าหลัน ตัวเขาเองต้องฉวยโอกาสนี้ให้ดีก่อนที่จะไปรายงานหน้าที่ในราชสำนักของบรรพบุรุษ ไม่ว่าเขาจะต้องยกสายเลือดทั้งหมดของเขาให้ถึงจุดสูงสุดของตำแหน่งที่สิบเอ็ดอย่างไร ในเวลาต่อมาถังซานเกือบทั้งหมดฝึกฝนใกล้กับร่างของชูซูและมีกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองถูกส่งกลับโดยคาราวานที่ส่งโดยเมืองหลักอื่นๆถังซานนำคนในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมดกลับไปที่ร่างของชูซู ภายในหนึ่งปีกับกำเนิดของแหล่งนี้ในเวลาน้อยกว่าหนึ่งปีมีคนมากกว่าหนึ่งโหลจากเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองได้รับการฟื้นคืนชีพกลายเป็นฉันทามติของนางฟ้าที่จะทำลายทะเลของพวกเขาวิญญาณก่อนพลังชีวิตของตระกูลต้นไม้ เหมียวเซินรู้สึกขุ่นเคืองอย่างยิ่งเมื่อเธอเห็นกลุ่มคนที่ไม่ได้สติเต็มที่และสามารถพึ่งพาสัญชาตญาณของพวกเขาได้หลังจากตื่นนอนเท่านั้น ในช่วงปีที่จินเหมียวหลินออกไปสิ่งที่เธอกลัวที่สุดคือการที่พี่ชายของเธอจะถูกคนอื่นจับตัวไปเผ่าพันธุ์และซึมซับเป็นสมบัติของสวรรค์และโลกแต่โชคดีที่พี่ชายของเขาไม่เพียงไม่ประสบอุบัติเหตุเท่านั้นแต่ยังนำชีวิตใหม่มาสู่การแข่งขันอีกด้วย เมื่อใดก็ตามที่เขาคิดเรื่องนี้เหมียวเซินจะมองถังซานด้วยความชื่นชมเล็กน้อยด้านหลังไม่มีการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวแต่ภายในนั้นไม่เป็นธรรมชาติมาก หากเหมียวเซินรู้ว่าสถานการณ์ที่แท้จริงของจินเหมียวหลินไม่ได้ดีไปกว่ากลุ่มชนเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองที่ฟื้นคืนชีพมันคงเป็นเรื่องยากสำหรับถังซานที่จะจินตนาการถึงการแสดงออกบนใบหน้าของน้องสาวคนนี้ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและชื่นชมในตัวเธอแผนอื่นเริ่มคิดขึ้นในใจของถังซาน ท้ายที่สุดเขาไม่ใช่สมาชิกของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเขาใช้ความฉลาดของบรรพบุรุษต้นไม้ชั่วครู่เพื่อให้การสื่อสารและความก้าวหน้าระหว่างตัวเขากับดาวดีขึ้น ปกติแล้วเขาต้องทำให้ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองดีขึ้นด้วยอนาคตอนาคตนี้ควรจะเป็นเหมียวเซินแต่ตัดสินจากสถานการณ์ปัจจุบันของเขาอาจเป็นเหมียวเซินเท่านั้นแต่นี่เป็นผลพวงขององค์การเป็นจักรพรรดิของเขา บทที่เก้าร้อยไม่เพียงพอที่จะเป็นจักรพรรดิโดยอาศัยภูมิหลังปัจจุบันเท่านั้นเรามาดูกันว่าจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างในศาลบรรพบุรุษ เมื่อสิ้นสุดการล่าถอยในช่วงต้นเดือนถังซานได้นำเหมียวเซินและไปที่ศาลบรรพบุรุษอย่างเป็นทางการ ในทางกลับกันเหมยกงจือมาที่ศาลบรรพบุรุษเมื่อครึ่งเดือนก่อนและได้ฟังการจัดเตรียมของศาลบรรพบุรุษเพื่อเริ่มจัดการแข่งขันเพื่อรับสมัครญาติ ตามคำแถลงภายในของศาลบรรพบุรุษในการแข่งขันครั้งนี้สามารถเลือกกอบลินที่มีระดับการเพาะปลูกต่ำกว่าจักรพรรดิได้เข้าร่วมกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการต่อสู้เพื่อตำแหน่ง แม้ว่าเขาจะไม่ใช่บุคคลในตำนานในราชสำนักแต่ราชาปีศาจนกยูงที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหม่นี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีมาช้านานในช่วงเวลาขององค์การแข่งขันชั้นสูงของศาลบรรพบุรุษเขาอาศัยความแข็งแกร่งระหว่างช่วงต้นของตำแหน่งที่เก้าเท่านั้น และตำแหน่งกลางและไม่เพียงแต่ได้แชมป์เล่นคนเดียวเท่านั้น ขณะเดียวกันเธอยังได้แชมป์ประเภทคู่อีกด้วย และตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อนร่วมทีมของเธอที่ชื่อชูราก็เปรียบเสมือนผู้ช่วยและทุกคนที่ชมเกม รู้สึกว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว พวกเขาไม่เพียงแต่เอาชนะเมนเตเตซึ่งเป็นตัวเต็งในการคว้าแชมป์ในขณะนั้น และเป็นที่รู้จักในฐานะทายาทของจักรพรรดิทมิฬแต่ยังตัดมุมจนเขาไม่สามารถก้าวไปสู่ระดับเทพได้ ยังบทขยี้การผสมผสานจากวังดาบและวังเทียนหยางได้อย่างง่ายดาย ในรายงานติดตามของเขาแม้แต่จักรพรรดิปีศาจอมตะและจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลก็โหวตให้เธอ คุณต้องรู้ว่าการต่อสู้ระหว่างเผ่านกยูงและเผ่าฟีนิกซ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อหมื่นปีที่แล้วมันเกิดขึ้นและไม่เคยหยุดและการปรากฏตัวของเหมยกงจือดูเหมือนจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์นี้ และตัวตนของบุคคลนี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้เฒ่าคนปัจจุบันของเผ่าอสูรนกยูง เจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่ตัวตนที่น่าจะเลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิบนทวีปนางฟ้ามากที่สุดในปัจจุบัน และหลานสาวของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ตอนนี้ชื่อของเผ่านกยูงและเหมยกงจือ ถูกกล่าวถึงในทวีปแฟรี่ทั้งหมดแล้วความคิดแรกของทุกคนคือใครจะเป็นสามีของเธอได้ แม้แต่เผ่าพันธุ์ที่ไม่ต้องการเพศของผู้หญิงก็รู้สึกน้ำลายไหลเล็กน้อยเมื่อเห็นภูมิหลังที่แข็งแกร่งของเธอ อย่างไรก็ตามหากคุณเป็นสามีของเหมยกงจือหมายความว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้งสอง ในอนาคต ตราบใดที่ความสามารถไม่เลวร้ายนัก การเป็นจักรพรรดิก็เกือบจะแน่นอน และจักรพรรดิปีศาจนกยูงก็คือจักรพรรดิองค์ที่สองในอดีตเมื่อพิจารณาจากพรสวรรค์ที่เปิดเผยโดยเหมยกงจือเขาจะเข้ามาแทนที่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลในอนาคตเป็นไปไม่ได้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นเมื่อถังซานนำเหมียวเซินไปที่ศาลบรรพบุรุษ เขาเห็นว่าอาคารทั้งหมดในศาลบรรพบุรุษถูกปกคลุมไปด้วยรูปเหมือนของเหมยกงจือและโรงแรมเสือขาว ศาลบรรพบุรุษต้องการแต่งงานกับเสี่ยวเหมยมากแค่ไหน แม้แต่กับตัวละครของถังซานเขาก็อดไม่ได้ที่จะบ่นในใจว่าเขาเป็นขวดน้ำส้มสายชู แต่ปกติแล้วเขาไม่แสดงออกมาในอาณาจักรเทพบางคนที่กล้าแขวนรูปภรรยาเช่นนี้จะต้องถูกพิพากษาจากดาบอสูร เหมียวเซินที่ด้านข้างเห็นพี่ชายของเธอยืนอยู่ที่ประตูโรงแรมเสือขาวมองภาพที่น่าทึ่งของเผ่าปีศาจนกยูงและเธอไม่สามารถเดินได้และใบหน้าของเธอก็แสดงความประหลาดใจไม่เคยมีความคิดใดๆครั้งนี้กลับมาไม่เพียงแต่ความแรงที่เปลี่ยนไปอย่างมากแต่ยังทิศทางเป็นปกติ ไปกันเถอะถังซานทักทายเหมียวเซินและคนสองคนสวมหมวกและเสื้อคลุมสีดำก็เข้าไปในโรงแรมเสือขาวอย่างเป็นทางการ เหมียวเซินดูเหมือนจะลังเลเล็กน้อยที่จะพูดอะไร แต่โรงแรมเสือขาวมีการจราจรหนาแน่น ดังนั้นเธอจึงไม่ถามคำถามเพิ่มเติม ด้านหน้าแผนกต้อนรับของโรงแรมถังซาน ถอดหมวกไม้ไผ่ของเขาออกเผยให้เห็นใบหน้าที่หล่อเหลาและสมบูรณ์แบบราวกับหยกตรวจสอบการเพาะปลูกของเขาและเปิดชุดจักรพรรดิปีศาจ หากเป็นอดีตคุณยังจะต้องจดทะเบียนกลุ่มชาติพันธุ์เมื่อเข้าพักที่โรงแรมเสือขาวหากจู่ๆราชาปีศาจตัวใหญ่ปรากฏขึ้นเขาจะรายงานต่อศาลบรรพบุรุษด้วยซ้ำมันไกลและกว้างเกินไปมีราชาปีศาจและราชาแห่งสวรรค์มากเกินไปที่มายังราชสำนักบรรพบุรุษในช่วงเวลานี้เพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับข้อมูลของตระกูลที่ซ่อนเร้น โรงแรมเสือขาวได้เปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนี้และจำเป็นต้องตรวจสอบฐานการเพาะปลูกเท่านั้น คุณสามารถเปิดห้อง ภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของเหมียวเซินถังซานสวมหมวกอีกครั้งและพาเธอไปที่ชั้นสามจากด้านล่างของโรงแรม ช่วงเวลาที่เขาเข้าไปในห้องชุดของจักรพรรดิปีศาจ พลังแห่งสวรรค์และโลกที่ไม่มีใครเทียบได้รวมตัวกันรอบๆตัวทั้งสองในพลังแห่งสวรรค์และโลกถังซานรู้สึกถึงพลังงานที่คุ้นเคย มันเป็นความชอบธรรมของสวรรค์และโลกในสายเลือดของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ระดับของพลังงานมีประโยชน์อย่างสุดจะพรรณนาสำหรับการบ่มเพาะของเผ่าพันธุ์ใดๆจุดพื้นฐานที่สุดคือการระงับพลังงานที่ก่อการจลาจลในร่างกายเพื่อไม่ให้ผู้ฝึกฝนเข้าสู่ปีศาจ บทที่ เก้าร้อยหนึ่ง หนึ่งเหรียญทองสีม่วงต่อวันเหมียวเซินยังคงจมอยู่ในราคาห้องพักที่สูงเสียดฟ้าในตอนนี้ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่ได้ร่ำรวยเป็นพิเศษ ทรัพย์สินทั้งหมดของเขารวมกันได้เพียงไม่กี่ร้อยเหรียญทองสีม่วง แต่พี่ชายของเขาใช้เงินไปหนึ่งห้องในการเปิดห้องเหมียวเซินรู้สึกวิงเวียนและค่อนข้างสบายในเวลาเดียวกัน โดยปกติในเมืองไม้ชั้นในตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองแบบไหนที่จะใช้เงินมากมายขนาดนั้น แม้ว่าถังซานจะไม่ทำไม่เปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะผู้เฒ่าของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเลย มันยังคงทำให้เหมียวเซินรู้สึกมีความสุขมาก ห้องจักรพรรดิของโรงแรมเสือขาวมีขนาดใหญ่มาก มีหกห้องกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตร แถมห้องซ้อมห้าร้อยตารางเมตร แถมห้องนั่งเล่นสองร้อยตารางเมตร เรียกได้ว่าเป็นวิลล่าระดับไฮเอนด์ในตอนแรก ด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาถังซานก็สัมผัสได้ถึงอุปกรณ์ในห้องฝึกทันที มันเป็นห้องที่มีศิลาสีม่วง เหมียวเซินอดไม่ได้ที่จะมองดูห้องขนาดใหญ่นี้ และร่างกายของเขาก็แกว่งไปมาโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นน้องสาวที่ไม่เคยเห็นโลกมาก่อน ถังซานก็ยิ้มและสีผิวของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับไปเป็นผิวสีฟ้าตามปกติของเธอ น้องสาวในอนาคตข้าหวังว่าจะทำให้ตระกูลของข้าเป็นเผ่าศักดิ์สิทธิ์ในทวีปนางฟ้าทั้งหมด และการดำรงอยู่ซึ่งทุกสายพันธุ์ต้องบูชา สำรวจความทรงจำที่ได้รับจากการสำรวจทะเลแห่งจิตสำนึกของป่าจินในหุบเขาทองคำ ถังซานกล่าวกับเหมียวเซิน ทันทีที่คำเหล่านี้ออกมาการแสดงออกของเหมียวเซินก็เปลี่ยนจากความตกใจของราคาบ้านที่สูงเสียดฟ้าเป็นน้ำตา เมื่อกี่ปีที่แล้วเขาจำไม่ได้เธอรู้แค่ว่าเธอยังไม่ได้เป็นราชาและเมื่อจินเหมียวหลินเพิ่งเป็นราชาเขาพูดแบบนี้กับเธอตอนที่เธอยังเด็กไม่ว่าน้ำเสียงหรือเนื้อหาจะเป็นอย่างไรมันก็เหมือนกับที่ถังซานพูดในตอนนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายปีเมื่อพี่ชายของเขากลับมาและเมื่อเขาต้องการจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดจริงๆเหมียวเซินก็ยังคงมีความรู้สึกที่ไม่จริงราวกับว่าเขาเป็นคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยในตอนนั้นและถูกทุบตีโดยพี่ชายและผู้เฒ่าหลายคนในเมืองชั้นในเท่านั้นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่กำบังโดยทั่วไป ถังซานสัมผัสหัวน้องสาวของเขาต่อหน้าเขาและเขาก็เห็นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องคู่นี้ด้วยอารมณ์ของเหมียวเซินค่อนข้างเรียบง่ายไม่อย่างนั้นเขาคงไม่รียอพี่ชายโดยตรงอ เอาละพี่ชายคุณได้พัฒนาเผ่าพันธุ์ของคุณไปในทิศทางนั้นแล้ว เหมียวเซินหัวเราะถังซานยังคงยิ้มและส่ายหัวหลายปีมานี้ข้าค่อยๆมองเห็นบางอย่างได้ชัดเจนหากเผ่าพันธุ์ใดต้องการจะมีอำนาจอย่างแท้จริงจะไม่สำเร็จได้ด้วยการพึ่งพากำลังของคนเพียงคนเดียว การปกป้องของบรรพบุรุษเป็นของเราเพื่อปกป้องโชคนี้เรายังต้องจ่ายเพิ่มฉันหวังว่าในอนาคตไม่เพียงแต่ฉันจะได้เป็นจักรพรรดิแต่คุณยังสามารถปกป้องเผ่าพันธุ์ให้ฉันได้เมื่อจำเป็น เมื่อเหมียวเซินได้ยินถังซานพูดแบบนี้รอยยิ้มของเธอก็ตกตะลึงกลายเป็นจักรพรรดิเธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอมีเลือดของกษัตริย์แต่เธออาศัยอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฝอบรรพบุรุษต้นไม้ตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กเป็นราชาเมื่อจินเหนียวหลินไม่อยู่ความคิดส่วนใหญ่ของเธอคือการรอการกลับมาของพี่ชายของเธอ ฉันควรทำอย่างไรดีเหมียวเซินสูดหายใจเข้าลึกๆและกลายเป็นจักรพรรดินี่คือสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าคิดมาก่อนตอนนี้ภายใต้การคุ้มครองของพี่ชายของเธอดูเหมือนเป็นไปได้ ก่อนอื่นคุณต้องเรียนรู้ที่จะซ่อนตัวเองถังซานกล่าวแสงสีฟ้าทองจางๆค่อยๆล้นจากผิวสีน้ำเงินของเขาค่อยๆเติมพื้นที่ห้องชุดของจักรพรรดิปีศาจทั้งหมด หลังจากครอบครองพลังสายเลือดของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองแล้วถังซานได้ศึกษาความสามารถของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและพบว่าดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษนอกจากการปลดปล่อยพลังแต่นี่เป็นเพียงในสายตาของโลกภายนอกในสายตาของถังซานการแข่งขันครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิต กล่าวอีกนัยหนึ่งสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยอาศัยความมีชีวิตชีวาและร่างกายที่มีเชื้อชาติใดๆก็เป็นผลงานชิ้นเอกของพลังงานชีวิตด้วยเนื่องจากการสร้างชีวิตมีอยู่ในลักษณะนี้จึงต้องมาพร้อมกับการทำลายของชีวิต ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองเข้าใจเพียงการสร้างชีวิตและไม่ได้ศึกษาการทำลายชีวิต อย่างแม่นยำสำหรับถังซานนี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เขาสามารถมอบให้กับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองได้มีความหมายมากกว่าการฟื้นคืนชีพของบรรพบุรุษต้นไม้ โดเมนต้นไม้น้ำเงินทองถูกปล่อยออกมาจากนั้นก็ทำให้เสียงก้องกังวานเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาของโลกในโรงแรมเสือขาวด้วยความถี่แปลกๆ ภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของเหมียวเซินร่างกายของถังซานค่อยๆกลายเป็นความว่างเปล่าและโปร่งใส เหลือเพียงโครงร่างที่ตื้นผ่านไปอีกวินาทีและโครงร่างก็หายไป ทั้งห้องเหมียวเซินไม่สามารถมองเห็นออร่าที่เกี่ยวข้องกับถังซานได้อีกต่อไป